จ้าอยู่ดีสำบายเนาะ
ครับผมสำบายดีอยู่ครับผม
อากาศเป็นจังไดทางนั้น
ก็เย็นๆอยู่ครับผมแต่ว่า ยังบ่ปานใดครับผม
ทางนี้ลมวีวีจ้ะลมมาสองมื้อแล้วสงสัยอากาศสิหนาว
โอ้ใกล้หนาวแล้วสัตว์ใกล้ลอยกระทงแล้วครับผม
แม่นจ้ากะถือโอกาสบอกบุญเลยเนาะทางเซียนนั่นมีบุญกฐินเนาะเชิญชวนได้จ้าเชิญชวนนั่น
ครับผม แม่นครับผม
FC แฟนช่องผู้สายบุญได้เลยจ้า
ก็ส่วนทำบุญครับผมนวดทำบุญกฐินในวันที่26เดือนนี้แหละครับผม
จ้า
ครับผมเฮ็ดบุญกฐิน
กฐินนี่บุญใหญ่เนาะค่ะเฮ็ดบุญปีหนึ่งเที่ยหนึ่ง
ครับ แม่นครับผม บุญ ครับผม
จ้าร่วมบุญกฐินทางเซียนเพิ่นได้ค่ะเดี๋ยวสามนาจะปักเบอร์โทรหรือหมายเลขบัญชีให้เนาะบาทสองบาทได้เบิดค่ะ
ครับผมครับ แม่นครับผม
จ้าร่วม
แต่ร่วมบุญนำกันครับผมบุญกฐินบุญใหญ่ครับผมมหาบุญครับผม
จ้า บุญกฐินก็รวมกันก็สิได้มีโชคมีหมานำกันเนาะมื้อนี้เฮาสิมาโค้งสุดท้ายเนาะจ้า
ครับผม แม่นครับผม
ค่ะ
เอาเลยบอกครับผม
เอาเลยจ้าโค้งสุดท้ายจ้ามื้อนี้
เอาโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า
เอาวิ่งบนวิ่งบน วิ่งบนครับผม
วิ่งบนจ้า
5 กับ 6ครับผม
5กับ6เหมือนเดิมเนาะ
5 กับ 6ครับแม่นครับผมแต่ว่าจับให้กะ24
จ้า 24
25
25
26
26
ครับผมแล้วก็3ตัวครับผม
จ้า
3ตัวกับ825 826
82 825 826
ครับ แล้วก็ ล่าง24 42เม็ดเดียว
ล่าง24 42เม็ดเดียวแม่นบ่จ้า
แม่นครับผม
ก็ คือกันกับเทิงๆเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับผมก็ตามจริงเลขวิ่งบนล่างนะครับผม
จ้า
เอา ขึ้นไปใส่บนน้ำ24 42
ค่ะอันนี้คือฟันแข็งๆแล้วเด้อค่ะน้อยหางสุดแล้วเนาะ
ครับผม ครับผมครับแม่นครับผมโค้งสุดท้ายนะครับ
จ้าทางเซียนฝันหยังบ่จ้างวดนี้
กับฝันว่าไปหาหลวงพ่อ เพิ่น ก็จักเว้าหยังครับผมก็พอดีเอ็ด โทรมาเทื่อนั้นพอดีก็เลยอันนี้ เอ็ด ก็เลยตื่น
จ้า
ก็มาเอาเข่าให้น้องหมาน้องแมวก็เลยทักหาแอด
ค่ะค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่างวดนี้ก็นี่ละวิ่งหากับหกจังใดก็มาให้เห็น
ครับผมเลขธูปก็ส่งไปให้แอดนะครับนะจุดมือวันพระครับผม
จะ เลขธูปอันกวักมรกตติจ้าได้ตัวใด
แม่น313ครับผม
313ห้วย
ครับ
เลขคือมาจังซั่นเนาะบาดนี้เนาะ
จ้าครับผมจุดธูปมือขึ้นวันพระนะครับผมก็เลย ภาวนา สวดมนต์แล้วก็จุดขอเพิ่น
จ้า
เพิ่นออกดอกครับผมต้น กวักมรกต
จ้า 313คันตัดเล่นก็โอ้33สิมาอีกบ่13กับ33 ไปจั่งซี้ติ
ก็ บ่แน่ครับผม บางที่ไปออกสามตัวท้ายสามตัวหน้าก็ได้นะครับ
ไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้เนาะ
แม่นครับผมแม่นงวด49เมื่อกี้นี่
จ้า
เขาถูกกันหลายนะผมให้49ถูกออกเลขท้ายสามตัว349ผมก็ถูกอยู่ได้5ใบ
จ้า โอ้อันนั้นเนาะโศกไผโศกมันเนาะมันมาบ่
ครับผมครับ
ออกกันท้ายลอตเตอรี่ก็ออกสามตัวหน้าสามตัวหลังแม่งซี่เนาะ
แม่นแม่นครับผมเอาก็
ป้า
ติดไว้ ผมก็ได้5ใบครับผม 349
ป้า โอ้ดีใจนำจ้านี่ล่ะเนาะดวงไผดวงมันอีหลีเนาะบุญหนุนนำเนาะจ้าเนาะ
ครับผม แม่นครับผมก็บอกเขาเจ้าว่า49เด้อเขาเจ้าก็ไปซื้อ
จ้า
49หลายอยู่แต่ว่ามันบ่มี349ของผมหลายใบอยู่เป็น20
จ้า
30ใบนั่นแหละ
ค่ะโอ้เลขงามเลขงามตัวนี้จ้ะแต่ว่าเลขก็บ่หลายหางเนาะ24
ครับผม
25 26นี่ คือคัดให้เน้นๆแล้ว
แม่นครับผม
จ้า
825 826ครับผม
จ้า แต่ว่าเลขวิ่งนี่ทางเซียนนี่มั่นใจตัวใดคักสุดหรือมั่นใจทั้งสอง
มันงวดนี้มันบ่มีเลขดับครับผมมาตัดก็เลย มักทั้งสองครับผม
มาแรงทั้ง5ทั้ง6ตัวนี้
แม่นครับผมเลขดับผม มันเลขเก้าครับผมมัน
จ้า ค่ะแต่ว่าเลข
ครับเก้ามันก็เลยครับผม
จ้า เลขล่างกับฟันให้เม็ดเดียวคือ2442เนาะ
แม่นครับผม
เลขธูปท่านผู้ใดมักไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้เลขขี้ให้แต่ว่าก็บ่แน่เนาะ 313
ครับแม่นครับผม
จ้า
313ครับผม
ค่ะเลขงามอยู่จ้าโอ้
งวดก่อนนั้นเลขตู้ผมก็ได้หยังก่อเก้า นี่หยัง039หรือหยังนี่แหละครับผม
จ้า
903เออ903 เนาะ
มันก็ออก 63
แม่นครับผมกลับหัวก็เป็น63ครับผมมีคนถูกนำไม่ได้หลายแอดติด
จ้า ค่ะ
ลงไปให้แอด
แม่นจ้าถือว่าเลข
เออ
เซียนนี่เข้ามาหลายงวดติดแล้วเลยเลขธูปคือกันคันผู้เล่นเป็นก็ให้กลับหัวกลับหางไว้นำแน่เนาะ
แม่น ครับผมแม่นครับผม
จ้าแต่
มีคน FC มันคอมเมนต์มาว่าถูกในช่องสาวนา63เลขธูปอาจารย์เพิ่นว่า
จ้า ค่ะแต่ว่าลางเที่ย
เขาซื้อครับผม
เลขธูปนี่ไปหาท้ายฉลากกินแบ่งไว้เนาะ
แม่นครับผมซื้อติดสลากรัฐบาลไว้ครับผม
สามตัวท้าย จ้า
เพื่อมันแน่นอนมันออกเลขแบบนี้แหละครับมักออกครับผม
แม่นอีหลีเลขที่ให้ที่สามตัวท้ายนี่มาดีดีเด้
หนึ่ง แม่นอยู่แต่
ฮะ
ซื้อผมก็ซื้อติดไว้ได้10ใบแล้วมั้ง
โอ้จ้าโอ้313นี่ติ
ครับผม 313 ครับผม
33 นี่สิมีสิทธิ์มาบ่น้อ หึ
33 แล้วก็ 133 ครับผม
อ๋อ ค่ะ ซื้อไปจังซั่น นี่แหละเนาะ เขาว่าคนซื้อเป็นเนาะ
ครับผม มันเมื่อกี้วันจันทร์เมื่อกี้นี่แตกสามตัวพุ่น
โอ้ ป๊าด
ในช่องในกลุ่มผมน่ะ เขาถูกกันเป็นแสนนู่นน่ะ
ลาวอ่ะ
แม่นครับผม
ป๊าด ดีใจนำ ดีใจนำ
254 254 เต็มๆ เลย บ่ต้องกลับ
ดีใจนำค่ะ ดีใจผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานทางฝั่งเพื่อนบ้าน มื้อนี้ก็มีบ่แม่นบ่จ้า
ครับ มื้อนี้อีกครับผม ผมก็ลงไปแล้วครับ แต่ว่านนี่ไอ้ชุดที่เพิ่นแตกสามตัวน่ะ
จ้า อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากแน่ ถุงทองพารวย แล้วก็ดอลลาร์พารวยเนาะจ้าเนาะ
แม่นครับผม
ทางสองช่องทาง
ครับ พ่อแม่พี่น้อง
จ้า
เพิ่นอยากติดตามเพื่อนบ้านครับผมเนี่ย ทางเพื่อนบ้านให้เพิ่น
จ้า
ทักไอดีไลน์ก็ได้ครับผม
ค่ะ สิปักคือเก่าเด้อค่ะ ไอดีไลน์กะ เดี๋ยวสาวบรรณาสิปักในคลิปนี้แหละค่ะ มีไอดีไลน์ทางเซียนอุบลเพิ่นอยู่ กะฝากต้อนนำแน่ค่ะ ผู้ใดมักทางเพื่อนบ้านกะสามารถติดตามในช่องยูทูบได้ คือถุงทองพารวย แล้วกะดอลลาร์พารวยแม่นบ่จ้า
ครับผม ครับ
จ้า จ้า เอาสุดท้ายนี่ฝากหยังถึงพี่น้องแน่จ้า เซียนอุบล
ครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮงๆ ปังๆ ครับผม
จ้า
มีเงินกลับไปเที่ยวปีใหม่ครับผม แล้วก็
ค่ะ
มีเงินทำบุญปีใหม่กฐินก่อนเนาะ ทำบุญกฐินแล้วก็ปีใหม่ครับผม
จ้า ยังมีหลายบุญเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ค่ะ
ก็ให้ปังๆ ครับผม ในงวดวันที่ 16 นี่ ให้รับเงินหมื่นเงินแสนกันทุกๆ คนครับผม รวมทั้งแอดนำครับผม
ค่ะ สาธุเช่นกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า
ครับ ค่ะ ครับ สวัสดีครับผม